นะคะตรงนี้ ต้องต้อง fix ให้ดีให้เวลาคลอดออกมา
เอ้ยมีลูกแล้วว้าย
ค่ะค่ะ
เด็กเกิดพอดีเด็กเกิดเราต้องดูเวลาที่ห้องคลอดนะคะ
จักรจี้
ไม่ใช่ดูเวลานาฬิกาเรานะคะ
หกโมงห้าสิบ
เราบอกเด็กเกิดเพศนะพอดีเราตัดอะไรเสร็จคุณแม่ดูเพศลูกนะคะผู้หญิงผู้ชายดูสิคะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ circulate ที่เขียน
อารมณ์มาไหมอารมณ์มา
ลงใบรายงานการคลอดนะ
หยิบทำไมอย่างนี้เลย
อารมณ์มาแบบประมาณว่า
เออ ได้ผู้ชายนะตรงนี้
เอากลับไปเองด้วยนั้น
แล้วก็ อุ้มให้ดีนะอย่า
ซาบซึ้งซาบซึ้ง
เอาให้ดูแค่นี้ใช่ไหม
ให้หล่นมือ
อุ้มยังไงคะอุ้มอย่างนี้
นี่
ล็อกคอกับล็อกขา
นี่ไงรอบตรง
ต้องต้องเอาวางไว้เอาวางไว้หน้าท้องแม่ไหม
จะแนบเอง
ตอนที่ตัดสะดือ
เวลาตัดสายสะดือ
วิแทบเหมือนว่า
นะ ตัดสายสะดือ
คุณแม่แทบ
รู้สึกมันเป็นแวบๆว่ะ
เวลา breastfeeding เวลา breastfeeding
หน้าแทบเริ่มไปแล้วเริ่มซีดแล้ว
การจะออก
breastfeeding นะ breastfeeding นะ
การว่างไหมการว่างไหม
เอาใหม่นะ breastfeeding นะคะ
เราต้องจับช่วยให้เด็กหานมเจอไหมคะหรือว่าเขาจะมุดหาเองอ๋อ
อ่ะ ก็ช่วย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 ลูก
มุดหาเอง
ไม่งั้นมุดหาบนเป็นชั่วโมง
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้มาก
เอ่อต้องดูดภายในครึ่งชั่วโมงหลังคลอดแรกเกิดเลยนะเออตรงนี้
โอ้อาจารย์อ๋ออะ
คุณแม่เขาก็จะดีใจที่เขาได้สัมผัสลูกนะ
ดีใจไหมคะคุณแม่
เนี่ย
เป็นยังไงคะ มากเลยค่ะ ลูกคนแรก
มันก็จะ keep warm จากแม่นะเพราะว่าสัมผัส
ท้องกับเพื่อน ท้องกับอะไรนะ
นะ สายสะดือ
อะไรสักอย่าง
ขอคุณพ่อมาดูหน้าลูก
หน้าเหมือน
หาพ่อไม่ได้เลย
ผมหยิกเหมือนคนข้างบ้าน
แอบมองทุกวันไง
แอบมองทุกวัน
คลอดจริงๆผมตรง
ตรงไปตรงไปดู skinhead
อ่ะ เอาอีกไหมใครจะลองอีกอ่ะลองอีก
เอา เอาออกเอาออกได้ยัง